อ่าโอเคค่ะก็กราสวีดาสวัสดีกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมซาฟารีไว้จากค่ายพีจีนางไงนะทุกคนนะเออมาจ้าเริ่มกันเลยดีกว่าเจ้าป่าเจ้าข่าวนะทุกคนจ้าเออสิงโตของเรา สิงโตของเราเจ้าป่าเจ้าขามาจ้าเออ เข้ามาเลยต้องดีอีกแล้วเหรอจ๊ะ เกินไปลูกพี่ อ่ามีทุนอยู่สามพันบาทนะทุกคนจ้าทุนก็แบบอ่าโอเคอยู่มาครบเปิดที่เป็นห้าคู่จองคู่ใจของเราแล้วกันนะจ๊ะ มาสิหมุนไปก่อนจ้าเออ วันนี้ไปแบบชิวๆก่อนนะทุกคนนะเออ อ่าฮะจังหวะนี้ไอ้ตุ้ยก็ไม่มานะทุกคนนะไหลไปลงไปน้ำเลยแต่ทุกคนจ๋าพูดได้คำเดียวว่าไหลไปลงไปน้ำเลยจ้ะ โอ้โหทุกคนเกินไปด็อกเตอร์ อะไรจะไหลเกินขนาดนี้ลูกพี่ โอ้ลูกพี่เราไม่มาเลยจ้าจังหวะนี้ จังหวะนี้ลูกพี่เราไม่มาเลยจ้า เกินไปด็อกเตอร์ โอ้ สิหมุนไปก็ไม่ได้จ้ามา โอเคสามสิหมุนไปแบบอืมจุ๊บๆเลยนะคุณนะไม่ใช่ชิวๆไอเราก็พูดไม่รู้เรื่องทุกคน ไอเราพูดไม่รู้เรื่องนะจ๊ะทุกคนจ๋าเออ เฮ้ยเกินไปด็อกเตอร์ไม่ตรงไม่ตรงซะด้วยจ้ะทุกคนจ๋าประเด็น ประเด็นไม่ตรงไม่ตรงซะด้วยนะทุกคนนะเออ ไอ้ยา ไอ้ยาตายแล้วลูกแม่ดูก่อน โอ้โหเกินไปด็อกเตอร์ วันนี้จะได้กำไรไหมเนี่ยทุกคนจ๋าโอ้โหขาดทุนแน่ๆเลย อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้ต่อสู้ต่อนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่ยอมแพ้จ้ะทุกคนจ๋ามันต้องได้อ่ะ มีจังหวะหนึ่งมันต้องได้อ่ะจ้าไม่ได้นี่ไอเราแบบ เจ็บจี๊ดจ้ะทุกคนจ๋าหมุนไปสามสิบหมุนมันไม่แตกเลยนะซัดดอกโอ้โหย อะไรจะมาแบบอืมเกลือจงเกลือจัดเลยจ้ะทุกคนจ๋าโอ้โหจังหวะนี้มาสี่สิบบาทโอ้โหบอกเลยว่ามันต้องแตกให้ได้โอ้โหไม่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหกบาทมากองโตโอ้โห ยังไม่ทันได้บอกเลยนะทุกคนนะบอกเลยมันต้องได้อ่ะเออ โอ้โหโคตรเท่อะจ้าทุกคนจ๋าโอ้โหไม่สี่บาทเออ ไอ้ยาไม่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้าทุกคนจ๋าโอ้โหไม่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะเออ ไอ้ยาก้อนโตไม่แล้วนะจ้าทุกคนจ๋าสองพันสี่เอ้ยสองพันสี่สิบสี่บาทนะทุกคนนะเออ ไอ้ยาเอาเรื่องจ้าทุกคนจ๋าจังหวะนี้ไม่สี่บาทจ้าทุกคนจ๋าเออ โอ้ยไม่หกร้อยสี่สิบบาทจ้าทุกคนจ๋าก้อนโตของเราจะเป็นเท่าไหร่มาพายโอ้ยหกร้อยสี่สิบสี่บาทจ้าทุกคนจ๋าอายาเอาเรื่อง โอ้โหตอนมาเล่นๆนึกว่าไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ นึกว่าต้องร้องไห้กลับบ้านแล้วนะทุกคนนะโอ้โห ที่ไหนได้ล่ะทุกคน แต่รัวๆทุกคนจ๋าอายาไม่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้โหก้อนโตมาหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามบาทจ้าจ้า เออ ยาไอ้โอ้โหดูก่อนจะไม่เท่าไหร่หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทจ้ะทุกคนจ้ะโอ้ยไม่สิบห้าบาทเออ โอ้ยไม่สามร้อยสิบห้าบาทจ้ะทุกคนจ้ะก้อนโตมาหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองบาทโอ้โห โอ้โห เอาเรื่องจ้ะลูกแม่เออ อ่าจะมาในไม้สามบาทเออ โอ้โหทุกคนเอาอะไรจะมาอะไรจะเกิดจ้ะทุกคนจ๋า ไม่รู้ไม่รู้ไม้สองบาทเออ โอ้ยก้อนโตไม้เนี่ยทุกคนจ๋าเก้าร้อยสิบสามบาทโอ้โห ลูกพี่เราเอาเรื่องจัดอะเอ้ยอ่าดูคน ที่ไหนได้ที่ไหนได้มาสิบหกบาทดูคน อ่าจังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกินมาสิบห้าบาทนะจะโดนตาวายมาสี่ตัวเป็นนี่สวยสิจ้าลูกแม่เออ ทีนี้ก็ว้าววุ่นอีกแล้วนะทุกคนนะจังหวะนี้อืมไอตุ้ยไอตุ้ยหนึ่งตัวจะมาไหมจ๊ะไอตุ้ยโอ้โห ไม่มาไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคนจ๋าไรนอกก็ได้อยู่แล้วอ่ะเออ ไปทำไมไอตุ้ยอ่ะโอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไม่แคร์นะจ๊ะทุกคนจ๋าเป็นไงไม่สองพันหนึ่งร้อยบาทจุบๆเลยนะทุกคนนะ ไอ้ยาตอนนี้ไม่สองร้อยยี่สิบบาทจ้าทุกคนจ๋าก้อนโตมาสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทจ้าทุกคนจ๋า เอาเรื่อง บอกเลยคำเดียวว่าเอาเรื่องนะทุกคนนะ บอกแล้วมันต้องมาเออไม่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทจ้าทุกคนจ๋าไม่สามบาททุกคนนะเออ โอ้ยไม่สิบเอ็ดบาทจ้าทุกคนจ๋าโอ้ยไม่เก้าร้อยบาทจุบๆเลยนะทุกคนนะไม่สี่สิบห้าบาทจ้าเออ อ่าสมัยนี้ก้อนโตไหมจ้าซ่าอ๋อเป็นไงหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเอ้ยหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดบาทโอ้โหจังหวะนี้ไอเราพูดไม่รู้เรื่องนะลูกนะ เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะทุกคนจ๋ามาสี่สิบสองบาทโอ้โห ไม่หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทจ้าไอตุ้ยจะมาแล้วจ้า ไอตุ้ยมาสิบเจ็ดบาทจ้ะทุกคนจ๋าไอ้ฮ่า เป็นไงเป็นได้โอ้โห ก้อนต่อมาเงินรางวัลซูเปอร์ไม่กันหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามบาทจ้ะทุกคนจ้าเออ อายาขอซื้อแล้วกันนะทุกคนนะ มันไม่เข้าเราก็ขอซื้อแล้วกันนะทุกคนจ้า ซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทว่าจะได้หรือเปล่า อาสนาผู้ใดเนาะไม่รู้มาสิบสองหมุนไปนะจ๊ะ สิบสองหมุนไปนะจ๊ะเอ้ยจังหวะนี้อะไรจะมาจ้ะทุกคนจ้า ยาไหลไปลงไปน้ำไม่ตะคนตาไอ้ตุ้ยของเราหลับไปลงบนเอ้ยทุย หลับไม่ใช่นะคนนั้นไล่เนี่ยตะคนตาโอ้ยเราพูดไม่รู้เรื่อง ยา ซื้อไปสามร้อยกว่าจะได้เลย โอ้โห อ่าดูก่อน ดูท่าทางไม่น่าจะได้ไม่น่าลอกนะจ๊ะทุกคนจ๋า จะลอกหรือจะล่วงเนี่ยมันจะล่วงเลยมันไม่ลอกเลยโอ้โหทุกคนให้มาแค่ยี่สิบห้าบาท ซื้อไปสามร้อยกันนะจ๊ะทุกคนจ้าเออ คนดูเป็นไง เป็นไงสิบสองหมุนไปจุบๆเออ เพิ่มไปสิบสองหมุนนะเอ้ยเพิ่มไปสิบสองหมุนนะจ๊ะ โอ้ยไม่สี่บาทจ้าเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนไหลไปลงไปนานไม่จ้าทุกคนจ๋า เฮ้ยทุกคนไม่มีเรื่องจะพูดเลยจ้าทุกคนจ๋าดูซิ ดูไซมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วจ้าเอ้ย แต่ลูกแม่ไม่สองบาทโอ้โห เอ้ยไม่ยี่สิบสี่บาทจ้าทุกคนจ๋าไม่เก้าสิบบาทนะทุกคนนะ อายาก้อนโตมาแล้วทีนี้ทีนี้หนึ่งร้อยสิบหกบาทโอ้โห ว้าหนึ่งร้อยกว่าแล้วทุกคนนะมันต้องมา มันต้องมาให้ได้ มาให้ได้สิจ้าลูกพี่เอ้ยไม่สี่บาทจ้าทุกคนจ๋าอายา อ่าต่อมานี้อะไรจะมาจ้าทุกคนจ๋าตัวคุณมาตังไม่จ่ายนะทุกคนนะประเด็นคือตัวคุณมาตังไม่จ่ายนะสระมนสุดท้ายก็ ไอ้เราไอ้เราขาดทุนนี่แล้วเสือไปซื้อ ไอ้เราผิดอีกละเนาะเนาะ เนาะเนาะเออ ไปซื้อแล้วดีกว่าเราไหลนอกได้แล้วว่ะเนาะ เนาะอ่ะจังหวะนี้อะไรจะมาอ่ะอ่ะ ลืมหมุน ไอเราว้าวุ่นแล้วนะทุกคนนะจังหวะนี้ไอเราไม่รู้อะไรแล้วนะทุกคนจ๋า อ่าทุกคน วันนี้ก็ซึมเอ๊ะทุยวันนี้ก็สิ้นปีแล้วนะจ๊ะ ใครฉลองบ้านยกมือดิ อ่าทุกคนจังหวะนี้ไม่ตรงไม่ตรงจะด้วยนะทุกคนนะใครที่อยากให้เล่นเกมไหนอย่าตามเอ้ยทุยใครที่อยากให้เล่นเกมไหนอย่าตามเกมไหนก็เม้นมาได้เลยนะจ๊ะ เม้นมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะก้อนโตมาหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดบาทจ้ะทุกคนจ๋าเออ ใครที่อยากให้เล่นเกมไหนก็เม้นมาได้เลยจ้า อายาคุณสามสองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะทุกคนจ๋าสวยไม่สองพันเจ็ดสิบบาท อายา ก้อนโตมาสองพันห้าเอ้ยสองพันสามร้อยหกสิบห้าบาทจ้ะทุกคนจ๋าไอ เอาเรื่อง สิงโตเอ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาของเราเอาเรื่องนะทุกคนนะ โอ้โหโอ้โห ก้อนโตมาหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหกบาทจากคนจ่าอายาเอาเรื่อง เป็นอะไรกับอายาเนี่ย ไม่เสร็จละอะ โอ้โห ไม่สามบาทจากคนจ่าโอ้เงียบจัดอะ ทุกคนว่าปะมันเงียบไปอะ อ๋อก้อนโตมาเท่าไรสองพันสองร้อยสิบเก้าบาทนะทุกคนนะ สองพันกว่าโอ้โหถือว่าได้อยู่ อ่าไอเราเพิ่มไปนะจ๊ะเพิ่มไปห้าสิบนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพิ่มไปเป็นห้าสิบแล้วทุกคนนะไอเราเอาเรื่องเลยทุกคนจังหวะนี้ไอเราเอาเรื่องเลยนะทุกคนนะเป็นไงไหมสามร้อยหกสิบบาททุกคนจ๋าเออ โอ้ยไม่ส่ง ไม่ทันอีกแล้วทุกคนดูก้นโตแล้วกันนะทุกคนนะเราไม่ทันอ่ะเออ ดู คราวนี้มันต้องสวยแน่นอนจ้าลูกพี่มาเลยโอ้โห สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะทุกคนนะจุบๆเลยจ้าทุกคนจ๋า อ่าไม่จุบๆเลยนะทุกคนนะโอ้โหลูกพี่ไม่สองร้อยบาทจ้าทุกคนจ๋าอ่าจังหวะนี้อะไรจะมาจ้าทุกคนจ๋าจังหวะนี้ไม่หนึ่งหมื่นแปดร้อยเอ้ยแปดพันบาทเอ้ย โอเคค่ะวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะจ๊ะใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าไปแล้วนะบ๊ายบาย